อันนี้ครับหลังจากกางมาแล้วเราก็ลองไปทดสอบขับขี่กันดูนะครับ กดนิ้วชี้ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เดี๋ยวข้างหน้าครับมันจะมีเนิน เดี๋ยวผมจะลองเทคเนินให้ดูนะครับ ครับ ถ้าสังเกตว่าเมื่อกี้เนินเนี่ย ตัวรถครับก็จะมีโช้คหลังนะครับ แล้วก็มีตัวเบาะแล้วก็มีโช้คหน้า ผมขึ้นเนินมาไม่รู้สึกว่าแข็งเลยครับ เพราะว่ามีโช้คที่คอย support ให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลูกค้านิยม เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัวรถครับเป็นแนวทรงสปอร์ตนะครับ ดูคล่องตัวนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับเด็กได้ผู้ใหญ่ได้นะครับ จะออกไปเซเว่นเองก็ตามพื้นที่ใกล้เคียงเองก็ตามนะครับ แล้วโดยพื้นฐานเนี่ยตัวนี้เริ่มมาจากที่แบตเตอรี่ 10 แอมป์หมายความว่า 10 แอมป์เนี่ยในระยะการขับขี่เขาจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก 40 แล้วก็ไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เพียงพอก็อาจจะไปที่สเปคที่ 21 แอมป์นะครับ ซึ่งเขาจะได้ถึง 80 และไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน 1 ทริปก็น่าจะเพียงพอนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่างบประมาณของ ลูกค้าเองว่าจะไปตัวไหนนะครับ ในส่วนของราคาเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้เลยจะได้ทราบก็คืออย่างตัวของ Q19 เองครับ ตัวของแบต 10 แอมป์นะครับ จะอยู่ที่ 18,900 นะครับ ในส่วนของแบต 21 แอมป์นะครับ จะอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ซึ่งก็จะได้ครบเบ็ดเสร็จอย่างนี้เลยครับที่เห็นเลย คือได้มาพร้อมเบาะพร้อมโช้คทุกอย่างครบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีชุดของกันขโมยด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะ set up มาในตัวรถเลยนะครับ ไฟก็จะมีพร้อมในช่วงกลางคืนเนี่ย เราก็จะเห็นแสงสว่างก็จะค่อนข้างเห็นชัดเจน